ได้ค่ะ
เออโอ้ซัมซุง
โอ้
หมอบานเลย
หมอมาเลยซัมซุง
หมวานเลย
โอ้เป็นหยังคนดวงดี
บ่แตก เออ
ถึงมาห้าตัว
พุ่นพุ่น
จะเอาปลาจะเอาปลาช่อนใช่ไหม
ปลาช่อนมันหลบลงไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
บะ
น้ำลึกไหม
แต่ว่าผมหว่านแหปลาดุกบ่เข้า
ฝั่งนั้นล่ะลึก ฝั่งที่ป๋าอยู่อะ
เออบ่ได้บ่ได้
ฝั่งเนี้ยไม่ลึก
ลงขี้ตุ่มบ่ได้
ครับ
แต่ตรงเนี้ย
บ่ได้บ่ได้
อ้าว
ได้แต่ปลานิล
กิ่งไม้เยอะนี่
เออปลานิลปลาในมันจะได้อยู่
ปลาโต อ่าปลานิลปลาในปลาปาก
เออปลาปลา
ที่ตัว
ปลาดุกนะอ้าวซุ่มนี้นี่
อะไรไม่รู้ค่ะ โอ้
ปลาบึกแล้วเนี่ย
ปล่อยเลย ตัวแรกอะปล่อยเลย เอี่ยมทั้งคุ้ม
โอ้บึกปลาบึกปลาบึก
ปล่อยปล่อยปลาบึกปล่อย
ไม่เป็นไรค่ะ เอาเลย เอาเอามาตรงนี้
เออ
ตัวมันเลยเลย
อ่าเจอ เจอพานของแท้แล้ว บาทเดียว
ปลาบึกจะได้เอา
เอาบ่อนี้ขึ้นให้หน่อยนะ
บาทเดียวอยู่เลย
เนี่ยเอาบ่อนี้ขึ้นให้หน่อย
จะเอาขึ้นทำไม
ขึ้น
ห้ามห้าม ห้ามถือใกล้ เพราะว่าถ้าโดนเงี้ยงมาแล้วมันจะ
เหี้ยงเลย
ปัญหาจะเกิด
ปวดขึ้นมาเลย
อืมจักกิโลบุเนาะ
อ่ะ ก็
ตัวใหญ่ปลานี้บ่ปานใด
บ่ต่ำกว่าห้ากิโลนึง
ห้าหกโลขึ้น
ห้าหกโล
อืมเจออันเอียงก็
อันนี้ถ้ามันเล็กก็ไม่เอาเนี่ยเนี่ย
กิน
นี่
ถ้ามันเล็ก
ปิ้งปิ้งปิ้งกิน
แล้วนั่นน่ะปิ้ง
ปิ้งใช่ไหม
ปิ้งไป
กินหลอดรอดแรกเลยเนาะ
ปิ้งพอดีกินครับ
อันนี้เดี๋ยวได้
ครับ
ปิ้ง
กินก่อน
เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
จะเพิ่นสิพากันไปใส่เนาะได้ปะคอ
เดี๋ยวถ่ายรูปสักก่อนถ่ายคอนเทนต์หันหน้าไปแล้วคุณก่อน
มันอุดมสมบูรณ์อะไรนี่
อืม
หายใจขึ้นหัดขึ้นหัดเอายกขึ้นสูงๆ
โอ้ปลายอย่างเนี้ยตัวใหญ่เนี่ย